สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ขอต้อนรับคุณผู้ชมอัปเดตข่าวบันเทิงกันในคลิปนี้กามินเคลียร์ชัดๆแล้วประเด็นดราม่าวอนให้เกียรติลั่นมาไทยเพราะรักชาลี อย่าให้รู้สึกแย่กว่านี้ วอนให้เกียรติด้วย ไปติดตามเรื่องราวกันได้เลยค่ะ หลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีค่ะออกมาประกาศแยกย้ายกับกามินเน็ตไอดอลสาวชาวเกาหลี และเผยว่าทั้งคู่ไม่ได้คุยกันมานานกว่า 2 อาทิตย์แล้ว ยอมรับว่าเสียใจกว่าแฟนคลับเป็นร้อยเท่า จากนี้จะไม่ออกมารับผิดแทนอีกแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นปรากฏว่า เกิดดราม่าถล่มเดือดไปยังสาวกามินอย่างหนัก แบบสารพัดข้อหาเลยล่ะค่ะทั้งเรื่องว่ามีแฟนอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วหรือเปล่า และเรื่องตั้งครรภ์และข้อหาที่ว่ากามินเป็นคนทำบ้านแน็กไฟไหม้ ล่าสุดกามินขอชี้แจงผ่านทางไลฟ์สด มีล่ามภาษาไทยช่วยแปลโดยแจกแจงเคลียร์เป็นข้อๆดังนี้ค่ะ เรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่จริงแน่นอน อยากให้ชาวเน็ตทุกคนอย่าพูดอะไรที่มันเป็นเท็จแบบนี้เลย เรื่องมีแฟนยืนยันว่าไม่จริงเลย ที่มาอยู่ไทยก็อยู่แค่ที่คูบอล ไม่เคยไปเจอผู้ชายคนอื่นที่ไหน ข่าวลือเรื่องไฟไหม้ที่มีคนทั้ง inbox และ DM ไปหาเรื่องข่าวลือว่ากามินเป็นคนทำไหม้ จริงๆแล้วไม่จริงเลย เพราะคนที่ไปเจอสถานที่เกิดเหตุก็คือกามินเอง ถ้าเป็นคนทำคงโดนแจ้งความถูกตำรวจจับไปแล้ว ซึ่งกามินอุตส่าห์มาไทย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเพื่อทำงานอย่างเดียว แต่มาเพราะความรักล้วนๆ อยากให้คนไทยให้เกียรติกันหน่อย อย่าให้รู้สึกแย่ไปกว่านี้เลย นอกจากนี้กามินก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และทำไปนั้นตนจะไม่เสียใจย้อนหลัง และขอบคุณชาลี ถ้าไม่มีเขากามินคงไม่มีวันนี้